เหรียญสิบสตางค์ราคาสูงสุดถึง สี่ร้อย บาทสำหรับข้อมูลของเหรียญจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้ทุกคนเลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามกด Like กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องของเราเนี่ยก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการซื้อการขายแล้วก็การให้ข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับพระเครื่องรางเหรียญธนบัตรแล้วก็ของสะสมนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้านจะมาประกาศรับซื้อเหรียญสิบสตางค์นะครับที่มีราคาสูงสุดถึงสี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับเหรียญจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ที่จะได้เป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับเหรียญสิบสตางค์ที่ทางร้านเมตตามหามงคลจะมาประกาศรับซื้อสูงสุดถึงสี่ร้อยบาทเนี่ยก็คือเหรียญสิบสตางค์หางยาวครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับเหรียญสิบสตางค์หางยาวปีพศสองพันห้าร้อยนั่นเองนะครับ วิธีดูดูยังไงนะครับเหรียญสิบสตางค์หางยาวก็คือดูตรงเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับเป็นหางยาวนะครับเพราะว่าเหรียญสิบสตางค์เนี่ยบล็อกปีสองพันห้าร้อยเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือหางสั้นและหางยาวอันนี้จะเป็นแบบหางสั้นถ้าเป็นแบบหางสั้นเนี่ยทางร้านไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับอันนี้จะเป็นแบบหางสั้นอันนี้จะเป็นแบบหางยาวนะครับเดี๋ยวเอาเทียบกันให้ดูแล้วกันนะครับดูอย่างนี้ นี่ดูนะครับ ขอโทษทีมือสั่นนะครับ อันนี้หางสั้นทางร้านไม่ได้อันนี้หางสั้นทางร้านไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับหางยาวอันบนเนี่ยมีราคาสูงสุดถึงสี่ร้อยบาทนะครับถ้าหางยาวแบบนี้นะ ดูยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่ถ้าหางสั้นแบบนี้สิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อย ถ้าหางสั้นแบบนี้ เนี่ยไม่จะตรงนี้จะไม่มีขีดเกินออกมานะครับถ้าหางสั้นเนี่ยทางร้านไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับแต่ถ้าหางยาวแบบนี้ทางร้านประกาศรับซื้อในราคาสูงสุดถึงสี่ร้อยบาทนะครับในสภาพสวยๆไม่ผ่านการล้างไม่ผ่านการใช้นะครับแต่ว่าเหรียญนี้ผ่านการล้างมานะครับก็อาจจะราคาไม่ถึงนะครับก็ ซื้อตามสภาพนะครับพูดง่ายๆก็คือทางร้านเราซื้อตามสภาพซื้อตาม ความสวยของเหรียญนะครับถ้าเหรียญสวยไม่ผ่านการใช้อะไรแบบนี้ก็จะมีราคาแพงไม่ผ่านใช้ไม่ผ่านล้างไม่มีรอยขนแมวไม่มีคราบอะไรพวกนี้ก็จะมีราคาแพงนะครับแต่ว่าถ้าสภาพผ่านการล้างแบบนี้มาเนี่ยก็จะมีราคาที่ลดลงนะครับสำหรับเหรียญสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยหางยาวเป็นยังไงเดี๋ยวผมสอนดูทั้งเหรียญเลยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็น รูปในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับแล้วด้านซ้ายก็จะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านขวาก็จะเขียนว่ารัชกาลที่เก้านะครับส่วนด้านหลังของเหรียญเนี่ยข้างบนก็จะมีข้อความเขียนว่ารัฐบาลไทยสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยตรงกลางเป็นตาแผ่นดินนะครับ ฟังอีกครั้งนะครับเหรียญนี้จะมีสองบล็อกนะครับก็คือสิบสตางค์หางสั้นกับสิบสตางค์หางยาวเดี๋ยวมาดูด้านหน้าเทียบกันเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยครับด้านหน้าก็คือจะเป็นเหมือนเหมือนกันนะครับด้านหน้าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าอักษรฝั่งซ้ายจะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชเหมือนกันฝั่งขวาจะเขียนว่ารัชกาลที่เก้าเหมือนกันเลยนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จริงๆก็ไม่ต่างกันนะครับแค่เหรียญนี้ไม่ได้ล้างเหรียญนี้ล้างมานะครับ ส่วนสภาพของเหรียญเนี่ยเดี๋ยวเทียบกันให้ดูอีกทีนะเพื่อนๆเผื่อบางคนกรอมานะครับก็อันนี้นะครับแบบนี้เขาเรียกหางสั้นเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นหางสั้นนะครับก็คือไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ถ้าอันนี้จะเป็นหางยาวเพื่อนๆดูตรงเลขหนึ่งที่เกินออกมาเนี่ยเดี๋ยวส่องกล้องให้ดูทีละเหรียญแล้วกันแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับตรงนี้หางสั้น เนี่ยตรงนี้หางสั้น หางสั้นอย่างนี้ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ กับอันนี้หางยาว รับซื้อในราคา สวยๆไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการล้างเนี่ยรับซื้อสูงสุดที่สี่ร้อยบาทนะครับดูตรงปลายเลขหนึ่งเพื่อนๆเห็นปลายเลขหนึ่งไหมครับมันจะเกินออกมาเมื่อเทียบกับหางสั้นนะครับเดี๋ยวเทียบให้ดูอีกครั้งนะครับจะได้ เข้าใจตรงกันนะครับบางคน ส่งหางสั้นมานะครับแล้วถามทำไมผมไม่รับซื้อก็ไม่ได้รับซื้อหางสั้นครับอันเนี้ยหางสั้นคือเลขหนึ่งตรงเนี้ยจะเท่ากับเลขศูนย์พอดีเลยนะครับตรงนี้จะเท่ากันพอดีเป๊ะเลยนะครับแต่หางยาวที่ประกาศรับซื้อเนี่ยคือเลขหนึ่งจะไม่เท่าเลขศูนย์เลขหนึ่งจะยาวออกมาหน่อยนะครับอันนี้คือที่ประกาศรับซื้อคือเหรียญนี้นะครับนี่เหรียญนี้ ก็คือพูดง่ายๆคือเลขหนึ่งเนี่ย จะยาวออกมากว่าตรงเลขศูนย์นะครับ ถ้าเพื่อนๆลองเทียบกันดูเนี่ยอันนี้เลขหนึ่งจะยาวออกมากว่าตรงเลขศูนย์นะครับถ้าแบบนี้ทางร้านประกาศรับซื้อในราคาสูงสุดที่สี่ร้อยบาทนะครับ ย้ำอีกทีนะครับทางร้านเมตตามหามงคลเนี่ยก็ประกาศรับซื้อเหรียญสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยเนี่ยในราคาสูงสุดที่สี่ร้อยบาทก็คือเหรียญสิบสตางค์หางยาวนะครับไม่ใช่หางสั้นนะครับย้ำอีกทีนะครับหางยาวนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับเพราะว่าเหรียญทองเหรียญทองแดงเนี่ยราคาหลักร้อยนะครับหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเคยเห็นเหรียญนี้อีกที่นึงแต่มีราคาหลักหมื่นอันนั้นเป็นทองเหลืองนะครับถ้าทองเหลืองจะแพงกว่าทองแดงอันนี้คือทองแดงนะครับฟังอีกทีนะครับสิบสตางค์หางยาวจะมีสองบล็อกนะครับถ้าบล็อกทองแดงจะรับซื้ออยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทองเหลืองเนี่ยจะราคาเป็นหลักหมื่นนะครับเพราะว่าทองเหลืองหายากกว่าแล้วก็ทองเหลืองเนี่ย มีความต้องการของนักสะสมมากกว่านั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญสิบสตางค์ทองเหลืองหางยาวเนี่ยก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีการหายากมากกว่าทองแดงหลายเท่าตัวนักนะครับพูดง่ายๆคือมีจำนวนการหายากมากกว่ามากพอสมควรนะครับดังนั้นเหรียญสิบสตางค์ทองเหลืองเนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองแท้นะครับก็จะมีราคารับซื้ออยู่ที่สูงสุดที่หลักหมื่นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญสิบสตางค์ทองแดงหางยาวเนี่ยก็ทางร้านประกาศรับซื้ออยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับก็ถ้าใครมีสวยๆหรือว่าใครมีเหรียญสิบสตางค์ทองแดงหางยาวปีพศสองพันห้าร้อยเนี่ยก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูได้นะครับแต่ว่าสำหรับเหรียญสิบสตางค์ทองเหลืองอันนี้ให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับก็คือมีคน เอาเหรียญสิบสตางค์ ทองแดงไปชุบเป็นทองเหลืองแล้วนำมาขายนะครับซึ่งบอกตรงๆว่ายุคนี้เห็นหลายเหรียญแล้วนะครับพูดง่ายๆก็คือ เหรียญสิบสตางค์หางยาวทองแดงเนี่ยถ้าเป็น เหรียญทองแดงก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นทองเหลืองเนี่ยราคารับซื้อก็จะพุ่งสูงไปอยู่ที่หลักหมื่นนะครับฉะนั้น ก็จึงมีพวกมิจฉาชีพสิบแปดมงกุฎพวกนักต้มตุ๋นหลอกลวงอะครับเอาเหรียญสิบสตางค์หางยาวทองแดงเนี่ยไป ชุบทองเหลืองมาแล้วก็มาหลอกขายนะครับซึ่งก็พูดง่ายๆก็คือโลภมากนั่นแหละนะครับเหรียญสิบสตางค์ทองแดงหางยาวมีแต่ไม่ขายเพราะว่าราคาหลักร้อยนะครับแต่ว่าเห็นว่าทองเหลืองหลักหมื่นก็โลภมากเอาไปชุบมาบอกเลยนะครับสำหรับคนทำมีความผิดตามกฎหมายนะครับเนื่องจากว่าคุณปลอมแปลงเหรียญนะครับการปลอมแปลงเหรียญมีความผิดตามกฎหมายนะครับแต่ว่าถ้าเกิด เป็นเหรียญสิบสตางค์ทองเหลืองหางยาวถ้าแท้นะครับถ้าแท้ฟังอีกครั้งนะครับถ้าแท้นะครับก็ราคาหลักหมื่นถ้าแท้ๆสวยๆเนี่ยราคาถึงหลักหมื่นแน่นอนนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เจอส่วนที่เห็นหรือว่าที่พบเนี่ยส่วนมากจะเป็นเหรียญชุบนะครับเพราะว่า ยุคนี้มิจฉาชีพมันเยอะจริงๆนะครับเพื่อนๆอันนี้อันนี้เตือนนิดนึงนะครับบางคนไปเห็นเหรียญสิบสตางค์ทองเหลืองหางยาวตามตลาดนัดต่างๆนะครับเฮ้ยโอ้ยราคาหลักหมื่นเราฟุกแล้วเรากำไรแล้วเรารวยแล้วซื้อมาปรากฏเหรียญชุบนะครับซื้อมาหลอกบางทีมิจฉาชีพเนี่ยจะหลอกขายประมาณที่หลักพันต้นๆนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นเหรียญสิบสตางค์ทองแดงหางยาวเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่หลักร้อยนะครับก็คือเอาหลักร้อยไปชุบทองเหลืองมานะครับแล้วก็เอามาหลอกขายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในราคาหลักพันนะครับคิดให้คิดว่าเฮ้ยเรากำไรแล้วเรา รวยแล้วเรา มีกินแล้วที่ไหนได้นะครับชุบทองเหลืองมานะครับโดนหลอกลวงโดนต้มตุ๋นมานะครับฉะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับประเด็นของเหรียญสิบสตางค์หางยาวปี สองพันห้าร้อย เนื้อทองเหลืองมีการชุบทองเหลืองมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับแต่ว่ายุคนี้เนี่ยพบเห็นค่อนข้างเยอะพบเห็นค่อนข้างบ่อยก็อยากให้เพื่อนๆระมัดระวังกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่มี เหรียญเก่าๆเหรียญโบราณเนี่ยรัชกาลที่ไหนเท่าไหร่ก็ได้นะครับรัชกาลเก่าๆไปกว่านี้ก็สามารถส่งรูปมาประเมินทาง Facebook เมตตามหามงคลหรือทาง ไลน์ ก็ยินดีมากนะครับถ้าใครมีก็สามารถส่งรูปมาให้ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครมีเหรียญสิบสตางค์หางยาวทองแดงปีพศสองพันห้าร้อยเนี่ยก็ส่งรูปหน้าหลังนะครับแล้วก็มาประเมินราคากับทางเมตตามหามงคลได้นะครับจะทาง Facebook หรือทาง ไลน์ ก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอให้ความรู้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆประมาณนี้นะครับก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้ว่าศึกษาก่อนสะสมศึกษาก่อน ซื้อขายนะครับเพราะว่าถ้าเรามีความรู้เนี่ยวงการพวกนี้สามารถหาเงินได้จริงนะครับศึกษาก่อนสะสมแล้วก็ศึกษาก่อนการซื้อขายนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการให้ความรู้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ